แบกมานะครับ ด้วย หอมผัก เมนูอะไร
ปลาร้าทรงเครื่อง
เมนูอะไรคะ มีพริก นี่ปลาร้า เอาเครื่อง
จิ้มแล้ว
เป็นรวมจิ้มปลาร้าแล้วครับ
อันนี้พริก
มีปลาร้าที่สับแล้ว
ผัดสิคะ
หอมแดง เอาไม่ได้ซอยเหรอหอมแดงอะ
หอมแดงหั่นเต๋า หอมแดงเต๋ากระเทียมเต๋า
กระเทียม กลีบใหญ่ มันคือกระเทียมอะไร ไม่รู้
นี่กระเทียมกลีบใหญ่อะไม่ใช่กระเทียมโทน กระเทียมโทนไม่อย่าง
อะไรอะ สับปลาร้าสุกก่อน ใช่ ปลาอะไรเนี่ย
ปลาร้าปลากระริม
เพิ่มหมูไม่ใช่หมูด้วย เค็ม อ่ะเพิ่มน้ำตาล
เค็มเกิน
มะนาว หมดถ้วย อะไรมั่งเลยนะ
เครื่องที่ซอยไว้ไงถ่ายไปแล้วไง
มีอะไรมั่ง
มีข่ากระชายตะไคร้
อือหือ
หอมแดงกระเทียม
แบกมานะครับ
อันนี้ใส่เขาสุกหน่อยเดียว สุกแล้วเนี่ย
จบด้วย หอมผักชีค่ะ
เรียบร้อย ปลาร้าทรงเครื่อง
ชิมหน่อยจ้ะทีมจำไหมคะ เป็นไงเป็นไง
อร่อยทำเองต้องบอกอร่อย
ยกโป้งยัง <laughs>